มาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันบาดนี้ ยายก็สิเอาถ้วยเก่ายายนี่ล่ะถ้วยน้อย <laughs> ตัก กินแล้วก็สิ เฮ็ดแล้วก็กินเลย กินข้าวเช้าแล้วจ้า เต็มถ้วยหม้อล่อเลยพี่น้องเอ๋ย มืดอีกแล้วบ่ กล้องทำไมไม่โฟกัส มันเป็นนำอากาศกระพองนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็น แดดเป็นแจ่มมาหน่อยนึงแล้วก็สิกระบดลง เฮ็ดแล้วก็กินเลยดิยายมาเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากองข้าวนี่ตั้ง ถ้วยน้อยๆของยายเต็มหม้อล่อพี่น้องเอ๋ย <laughs> นี่ หนัง หนังขาหมู โอ้ยนัวลึก เปรี้ยว สามรสได้ที่เลยกินแบบสบายๆเหยียดก้อยแหนมือพี่น้องเอ๋ยมาเด้อ จักแกงบ่แกงดอก หนัง ตอนยั่วๆจ้ะกินเลยได้ยาย อาบน้ำเรียบร้อยฮ้อนแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้ จักเป็นจั่งใดอากาศก็ได้ บ่มีแดดแต่เอา ถ้วยน้อยๆแน่นในเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เฮ้ยหาเอาแต่ตอนขา ทำเสร็จแล้วกินเลยกำลังร้อนๆอยู่ เฮ็ดแบบนี้มันจั่งเข้าท่า ว่านตาเพิ่น ให้ลูกผัด ผัดคล้ายๆผัดพริกแกง ใส่พริกแกงใต้นำ เผ็ดๆจักหน่อย ยายกินบ่ได้ ขนาดผัดแล้วต้มใส่ เอาน้ำต้มไว้ มันก็ยังบ่คือเราต้มแบบนี้เดะ แซ่บอีหลี <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้านำยายเด้อ ช่วงนี้ก็สิเสียงอึกกระทึกครึกโครมจักหน่อย ช่วงคนตัดหญ้านำกันแท่นา แซ่บอยู่พี่น้อง หาหาหยังล่ะ จ้า ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นก็กินเรียบร้อย ยายเฮ็ดให้ ต้มใส่โครงไก่ เต็มเอเด้ ผู้ใดกินก่อนได้กินแต่ตอน แม่นบ่ไข่ตุ๋น <laughs> มาเลยพี่น้อง <laughs> คุยกับหมา หมาไข่ตุ๋น ยืนจ้องหน้านั่งจ้องหน้ายายอยู่ ว่าบ่มีกระดูกก็มีตัวตอน หือไข่ตุ๋นท้องมาฮ้องแรงตัวไข่ตุ๋น ท้องยายหรือท้องไข่ตุ๋นวะ โอกโอก เด้ ร่อนดีดีเด้พี่น้อง เหลือไข่ตุ๋นจักหน่อยเอ้า ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มากินข้าวเช้านำยายเด้อ เฮ็ดใหม่ใหม่ร้อนร้อนกินโลดแซ่บอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อ